ถึงวันที่16
ค่ะ 16 เมษา ค่ะ 16 ตุลา38จักแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะมารีวิวปลาแห้งนะครับ ปลาตากแห้งแดดเดียวนะครับ ของ น้องต้อมนะครับ ท่าน น้องต้อมฝากมาให้ ชิมนะครับ เรามาดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เห็นแล้วก็น้ำลายไหล แจ่วนิดนึงครับ รสชาติก็ ดีมากเลยครับผมชอบนะ หอมเพราะว่าโดยปกติเป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้ว เป็นปลาจากน้ำโขงเนื้อมันจะเยอะ ผมว่าอร่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทัก มาสั่งซื้อที่ผมก็ได้ ขออภัยกินไปด้วยพูดไปด้วย มันอร่อยครับ อย่าลืมนะครับ ปลาแห้ง แดดเดียว จากแม่น้ำโขงนะครับ ของน้องต้อมอร่อยมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้ ไม่พูดแล้วผมขอกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อื
ครับเดี๋ยวเลย
ม
หมูยอนี่ไม่ต้องกินแล้ว
โอ้ย
แล้ว
จ๋า
อร่อยจริงเนี่ยหมอไม่เคยกินอร่อยแบบนี้ก่อน เนื้อมันเยอะอ่ะ
ส่วนมากเนี่ยปลาแห้งอะไม่แต่กระดูก
ปลาแห้งส่วนใหญ่มันมีแต่กระดูก มีเนื้อมันหลายอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรหมอ
ปลามาจากน้ำโขงเขาบอก
อ๋อ
บ้านเขาอยู่ที่ แก่งกระเบาเขาทำ อร่อยนะ
แก่งกระหนักมีไหมอ่ะ แก่งกระหนัก
อะไรนะแกงกระหนัก
แต่แล้วเธอนั้นก็เข้ามา you came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีพี่จะไม่หันมองใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้นก็พอ แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้นก็พอ